ใส่ลงไปเลย แค่อย่างเงี้ยแล้วเราก็สลับฟันนะครับ เอาได้สลับฟันซ้ายขวา ฟันอันเว้นอันเว้นอันเว้นอันครับ สลับไปเรื่อยๆใช่ครับ
น่ารักน่ารัก
จนกว่าจะครบรอบ เลยรอบมันหน่อยๆก็ได้ พอเลยแล้วปุ๊บเราก็ใส่เลยใส่นี่ปุ๊บ มือดันฟันไว้หน่อย แบบนี้ ก็หมุน
นะยาวๆเลยนะ
ทำเป็นเครื่องจักรเหรอ
เออ
มันก็จะเริ่ม
เริ่มมือ
เมื่อย
ปล่อยได้แล้ว
อันนะสอนวิธีตัดผิด
มันผิดแล้ว
เนี่ยครับมันจะกินมาตั้งแต่ล็อกแรกเลยครับ มันจะไม่ต้องรอไปกินกลางๆอะไรเงี้ย
แล้วทีนี้ ก็ไม่ต้องดันแล้วไม่ต้องใช้มือดันแล้ว
ไม่ต้องใช้มือดันแล้วก็ได้ครับ แต่เริ่มต้นเราต้องใช้นิดหนึ่ง
คิดได้ไง
สูตรเยอรมัน
อันนี้คนเยอรมันเขาใช้เป็นเครื่องสแตนเลสเลย
เอาล็อกเอาสุดละแล้วตัดวิธีเอาออก
ก็ตัดแบบนี้ก็เอาออกเลยครับก็หมุน
สวยงามมาก
โอเค
มันก็จะกินตั้งแต่แรกเลยครับ มันจะไม่ต้องไปรอ
สิ้นเปลืองได้ ไหมผม
คือเสร็จแล้วเรา